สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์แบรนด์ American Standard นะครับ แล้วก็โปรโมชั่นในตอนนี้นะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะไปแนะนำโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ก่อนนะครับ ว่ามีคุณสมบัติพิเศษโดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับ เห็นด้านนี้เลยครับ อันนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่ ชื่อรุ่นว่า Super Slick นะครับ อันนี้ก็คือฝาตัวนี้เขาจะเคลือบใสนะครับ จะดูเงางามดูใหม่อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็รูปทรง รูปทรงตัวนี้จะเป็นทรงกระโปรงนะครับ ซึ่งมันจะสะดวกง่ายต่อการทำความสะอาดนะครับ ไม่มีซอกทำความสะอาดเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูระบบน้ำภายในนะครับ ครับก่อนถึงระบบน้ำนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวฝารองนั่งตัวนี้นะครับ จะเป็นยูเรียไฟเบอร์นะครับ มีความแข็งแรงนะครับผม อันนี้จะป้องกันรอยขีดข่วน รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ แล้วก็ระบบน้ำตัวนี้เป็นระบบน้ำแบบใหม่ อันนี้คือระบบ Double Vortex จะปล่อยน้ำจากสองจุดนี่ครับ จะเป็นน้ำวนก่อนที่จะลงไปในโถนะครับ อันนี้คือการทำความสะอาดรอบขอบโถไปในตัวนะครับ อ่าเราก็ไม่ต้องมาทำความสะอาดบ่อยๆนะครับผม นี่คือคุณสมบัติที่พิเศษของรุ่นนี้นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับ แถมฟรีอ่างแขวนผนังหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มาดูรุ่นต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นมิลาโน่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ครับ นั่งสบายครับผม ระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำแบบใหม่ครับ ก็จะเป็นระบบ Double Vortex เช่นเดียวกันครับผม ก็แถมฟรีอ่างติดผนังหนึ่งใบครับผม ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Neo Modern นะครับ ตัวนี้ฝารองนั่งใหญ่นั่งสบายครับ แล้วก็ระบบน้ำตัวนี้ใช้น้ำน้อยครับ ช่วยประหยัดน้ำรุ่นนี้ครับ ฝาก็เป็น soft close ครับผม โปรโมชั่นในรุ่นนี้นะครับ ก็จะแถมฟรีสายฉีดชำระหนึ่งตัวนะครับสำหรับสามเซตนี้นะครับ ก็จัดโปรโมชั่นถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ คุ้มที่สองนะครับสำหรับลูกค้าที่ช็อปครบตามเงื่อนไขนะครับ ลูกค้าจะได้รับส่วนลดสูงสุด สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะได้รับ iPhone สิบสาม Pro Max ฟรีหนึ่งเครื่องนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ พบกับโปรโมชั่นทั้งหมดนี้ได้ที่ SCG HOME บุญถาวรเมืองวัสดุครับ สวัสดีครับ